นี่คือการเอาชีวิตรอดในป่าที่ท้าทายที่สุด ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่ง ต้องเปลือยกายเผชิญหน้ากัน ห้ามมีสิ่งแปลกปลอมติดตัว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ ต้องร่วมทีมเอาชีวิตรอดในป่า เพียงแค่เอาชีวิตรอดในป่าให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะได้รับเงินรางวัลนับล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในเทปนี้ เธอชื่อเคลลี่ เธออายุ ยี่สิบห้า ปี มาจากรัฐโคโลราโด เธอเคยเป็นนาวิกโยธิน และเธอยังเป็นนางแบบพาร์ทไทม์ด้วย เธอรักการผจญภัยมาก เธอมีทักษะการเอาตัวรอดส่วนใหญ่ เขาคือชายผู้เจนศึกจากหน่วยนาวิกโยธิน ผู้เข้าแข่งขันชายของเรา ชื่อของเขาคือ ทอม อายุ สี่สิบ ปี มาจากรัฐแอริโซนา เขาเป็นทหารผ่านศึกกองทัพบก เขาเป็น family man และหวังว่าจะพิชิตความท้าทายครั้งนี้ให้ได้ เพื่อมอบพลังและแรงบันดาลใจให้กับลูกๆของพวกเขา สถานที่ท้าทายในครั้งนี้คือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมาตุกในกัมพูชา ป่าทึบทางตอนใต้ของกัมพูชา ที่นี่อากาศชื้นเป็นพิเศษ สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญเป็นอย่างแรกคืออุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน และสภาพอากาศที่อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วในตอนกลางคืน ที่นี่มีงูพิษหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ ยังมีจระเข้รอสเซิลยาวกว่า สาม เมตร แรงกัดของพวกมันสูงถึง สองร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเป็นแรงกัดที่มากที่สุดในโลก มาถึงช่วงถอดเสื้อคลุม เคลลี่ไม่ได้แสดงท่าทีเขินอายเลย ถอดผ้าที่ขวางกั้นการสื่อสารออกไปอย่างเต็มใจ แถมยังตะโกนออกมาว่า สู้ตาย ทอมทำตามคำขอนี้ อย่างเป็นธรรมชาติมาก ไม่ได้แสดงอาการเขินอายหรือประหม่า ภายใต้การแนะนำของทีมงาน ทั้งสองก็พบกันอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนที่เจอกันครั้งแรก เริ่มต้นด้วยการจับมือทักทายตามธรรมเนียม ระหว่างการสนทนาทอมแสดงออกอย่างมั่นคงเสมอ ไม่มีความอึดอัดหรือเขินอายเลย ถึงแม้ว่าเคลลี่จะแสดงท่าทีไม่สนใจมาตลอด แต่พอได้เจอเพื่อนร่วมทีมแล้ว ก็เขินแทบแย่ หน้าก็แดงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แถมยังอดไม่ได้ที่จะเอามือปิดหน้าตัวเอง ทอมเห็นดังนั้นก็ปลอบเคลลี่อย่างใส่ใจ ไม่ต้องห่วงพวกเราจะปรับตัวได้ในเร็ววัน อนุญาตให้แต่ละคนนำเครื่องมือจำเป็นในการเอาชีวิตรอดได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น ทอมเลือกที่จุดไฟ เคลลี่เลือกมีดพร้าซึ่งจำเป็นสำหรับการเอาตัวรอดในป่า และแผนที่ภารกิจที่ทีมงานให้มา แผนที่ระบุว่า เคลลี่และทอมต้องเดินเข้าไปในแผ่นดิน เพื่อหาน้ำและสร้างที่พัก โดยต้องเดินผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยงูพิษ มาถึงลำน้ำสาขาแห่งหนึ่งในบริเวณนี้ เมื่อเข้าใจภารกิจชัดเจนแล้ว ทั้งสองก็เริ่มวันแรกของภารกิจท้าทาย วิดีโอแรกที่ทอมบันทึกไว้ก็คือ เขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเคลลี่มาก ทั้งสองคนเดินทางไปพลางทำความรู้จักกันไปพลาง บรรยากาศก็เป็นกันเองมาก ทอมใช้ข้อได้เปรียบในการเป็นคนช่างพูดของตัวเองอย่างเต็มที่ หลังจากได้รู้จักกัน แคร่ก็รู้สึกว่าทอมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและร่าเริง ดีใจมากที่คู่หูของเธอทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น ทั้งสองคนคุยกันไปตลอดทางและตกลงกันว่าจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ทั้งสองคนเห็นพ้องกันว่าต้องสร้างที่พักพิงก่อน ป่าทึบทำให้ทั้งสองคนมีรอยขีดข่วนตามตัว ฝ่าเท้าก็โดนพืชมีหนามตำจนเจ็บ ทั้งสองคนเดินทางกันจนถึงช่วงบ่าย พวกเขาเจอแหล่งน้ำและไม้ไผ่สำหรับสร้างแคมป์แล้ว ทั้งสองคนแบ่งงานกันอย่างชัดเจน เคลลี่ไปตัดไม้ไผ่ ส่วนทอมไปเก็บเถาวัลย์ พอได้ทำเลตั้งแคมป์แล้ว ทั้งสองก็เริ่มลงมือก่อสร้าง แม้ว่าพวกเขาจะดูเงงงุ่มง่ามอ่อนหัดสุดๆ แต่บรรยากาศระหว่างทั้งสองคนก็เป็นไปด้วยดี ปรึกษาหารือกันตลอด เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแช่แข็งในตอนกลางคืน ทอมเริ่มก่อไฟ จนกระทั่งที่จุดไฟแทบจะสึกหมด ทอมถึงจุดไฟติด ยุ่งอยู่จนถึงค่ำ เพิงพักทำเสร็จแค่โครงสร้างเท่านั้น อุณหภูมิลดลงอย่างมากในตอนกลางคืน พอถึงช่วงเช้ามืดทั้งสองคนหนาวจนนอนต่อไม่ได้ มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นตรงนี้ เคลลี่หนาวจนทนไม่ไหว พยายามเข้าใกล้ทอมอยู่เรื่อยๆ อยากจะเบียดกันเพื่อให้ความอบอุ่น แต่ทอมไม่ยอม ถึงแม้จะหนาวสั่นก็ตาม ก็ยังไม่ยอมเข้าไปใกล้เคลลี่เพื่อไออุ่น สุดท้ายเพราะกลัวภรรยาจะเห็นตัวเองกอดผู้หญิงคนอื่น ทอมถึงกับเดินออกจากกระท่อมไป วิ่งไปนั่งอยู่ข้างกองไฟ การกระทำแบบนี้ทำเอาเคลลี่โกรธจนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน แต่ก็ทำอะไรทอมไม่ได้เลย เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่สอง เคลลี่เล่าเรื่องราวอย่างฉุนเฉียวต่อหน้ากล้อง เรื่องที่เมื่อคืนทอมไม่ยอมแบ่งปันความอบอุ่น เธอไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด แต่การกระทำของทอมกลับทำให้เคลลี่อึดอัดจนแทบแย่ ทั้งสองคนก็เริ่มลงมือแก้ปัญหาเรื่องน้ำดื่ม ทอมตัดไม้ไผ่เป็นปล้องๆ จากนั้นก็เติมน้ำจนเต็ม แล้วเอาไปตั้งบนกองไฟโดยตรง น้ำถูกต้มให้เดือดอย่างรวดเร็ว มีน้ำดื่มแล้ว ทั้งสองคนดื่มกันอย่างมีความสุข ตอนเย็น ทั้งสองคนหมอบอยู่หน้ากล้อง หารือกันว่าจะผ่านพ้นคืนที่หนาวเหน็บไปได้อย่างไร แคร่ถามทอมว่า คืนนี้มันหนาวเกินไปเราจะทำยังไงกันดี ทอมให้คำตอบที่ค่อนข้างเด็ดขาด ทนทุกข์ทรมาน ในอีกสามวันต่อมา ทั้งสองคนยังคงปรับปรุงที่พักของพวกเขา เก็บรวบรวมฟืนเพื่อก่อกองไฟ ทั้งสองคนที่ไม่มีอาหารเลย เริ่มมีภาวะขาดสารอาหาร ในช่วงบ่ายของวันที่ห้า เคที่แสดงความไม่พอใจของเธอที่มีต่อทอม ทอมเหมือนคนถูกผีสิง เอาแต่เก็บฟืนอยู่ตลอดเวลา วันที่หกมาถึง เคที่ทนกับชีวิตที่น่าเบื่อแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากกลับบ้านไป แล้วบอกครอบครัวว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน แค่อดอยากนั่งอยู่บนก้อนหิน ยี่สิบเอ็ด วัน พอทอมบอกว่าตัวเองจะไปหาฟืน แครี่ก็ปรี๊ดแตกใส่ทันที พูดกับทอมว่า ชีวิตที่น่าเบื่อแบบนี้กำลังจะทำให้เธอตาย ทอมคิดว่าตอนนี้พวกเขามีที่พักพิงแล้ว น้ำดื่มกองไฟ สามารถอยู่รอดไปได้จนจบ แครี่คิดว่าพวกเราควรออกไปล่าสัตว์ ทั้งสองคนเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ทอมบอกว่าเขาไม่มีแรงออกไปล่าสัตว์แล้ว ส่วนเคลลี่ก็โกรธและออกไปผจญภัยคนเดียว หวังว่าจะหาอาหารได้บ้าง เคลลี่เดินสำรวจไปข้างหน้าเรื่อยๆตามแนวแม่น้ำ จนกระทั่งถึงตอนบ่าย เคลลี่ก็เจอเข้ากับที่โล่งกว้างแห่งหนึ่ง แต่สิ่งที่เคลลี่ไม่รู้ก็คือ อ่าวเล็กๆที่เธอเจอนี้ มักจะมีจระเข้ชุกชุม ถึงแม้ว่าจะอันตราย แต่เคลลี่ก็หาหอยจากที่นี่ได้ไม่น้อย อารมณ์ของเคลลี่ก็ดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด พอกลับมาถึงแคมป์ เคลลี่ก็บอกทอมถึงที่ที่เธอไปเจอหอยมา ทั้งสองคนก็นำหอยไปต้มจนสุก ในที่สุดก็ได้กินอาหารดีๆสักหน่อย พอใกล้ค่ำ ทั้งสองคนก็ได้คุยกันอย่างจริงจัง เคลลี่รู้สึกว่าทอมเอาแต่อยู่ในแคมป์ นอกจากตัดไม้ไผ่ต้มน้ำ ก็เอาแต่เก็บฟืนไม่หยุด อย่างอื่นก็ทำอะไรไม่ได้เลย จะมีทอมหรือไม่มีก็ไม่ต่างกัน เธอคนเดียวก็อยู่รอดได้ ถึงแม้ทอมจะจากไป เธอก็สามารถทนอยู่ได้จนถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนทอมก็บอกว่าเขาจะไม่ไปไหนเด็ดขาดก่อนจะถึง ยี่สิบเอ็ด วัน พอตกเย็น หลังจากที่ทั้งสองคนใจเย็นลงแล้ว ก็ได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง ครั้งนี้ทั้งสองคนมีความเห็นตรงกันแล้ว ทั้งสองคนไม่อยากจากไป ทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันว่า การอยู่รอดจนถึงที่สุดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่จึงทำให้ทีมของทั้งสองที่กำลังจะแตกหักกลับมาเหนียวแน่นกันได้ชั่วคราว เข้าสู่วันที่ แปด เคลลี่พาทอมมายังอ่าวเล็กๆที่เคยเจอหอยก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนงมหาในน้ำอย่างละเอียด หวังว่าจะหาหอยได้บ้าง แต่ผลลัพธ์กลับทำให้ทั้งสองคนผิดหวังมาก กลับไม่เจออะไรเลย หลังจากกลับมาที่แคมป์ในตอนบ่าย ตอนที่แคร่กำลังดื่มน้ำ ก็พบว่าในกระบอกไม้ไผ่ เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ในน้ำ ก็เลยเทน้ำทิ้งไปเลย พอทอมเห็นเข้าก็โกรธมาก น้ำที่อุตส่าห์ต้มมาแท้ๆ กลับถูกเททิ้งไปซะอย่างนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันอีกครั้ง พอถึงวันที่ เก้า ทอมรู้สึกว่าตอนอยู่ที่แคมป์เคลลี่ไม่ทำอะไรเลย มันน่ารำคาญมากจริงๆ ถ้าหากว่าตัวเขาสามารถเปลี่ยนคู่หูได้ มันคงจะดีมากเลยนะ วันที่ สิบเอ็ด เวลาดำเนินมาถึงวันที่ สิบเอ็ด เคลลี่คิดว่าทอมไม่ควรมาเผชิญความท้าทายนี้เลย แต่เขากลับดึงดันไม่ยอมจากไป ดึงดันจะอยู่ที่นี่คอยถ่วงเธอ เวลาดำเนินมาถึงวันที่ สิบสี่ ตอนที่ทอมกำลังเก็บฟืน เคลลี่กลับไม่สนใจเลย ไม่มีทีท่าว่าจะช่วยเลยสักนิด ทอมโมโหมาก ถ้าไม่มีทีมงานถ่ายทำอยู่รอบๆ ทอมอยากจะพุ่งเข้าไปต่อยเคที่สักที เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบห้า เคที่ยังคงบ่นใส่กล้องเหมือนเดิม ทั้งๆที่ทนอีกฝ่ายไม่ได้ แต่ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย เพราะเหตุผลบางอย่าง ล่วงเข้าสู่คืนวันที่ สิบหก ค่ำคืนนั้นลมแรงเป็นพิเศษ เคลลี่หนาวจนนอนไม่หลับเลย เธอเหลือบมองทอมที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ เคลลี่จึงได้แต่พยายามฝืนตัวเองให้หลับต่อไป ล่วงเข้าสู่วันที่ สิบแปด ในช่วง สิบแปด วันที่ผ่านมา พลังงานที่ทอมและเคลลี่แต่ละคนได้รับเข้าไป เทียบเท่ากับพลังงานจากกล้วยห้าลูกครึ่ง อีกสองวันพวกเขาจะต้องรีบไปที่จุดอพยพ ถ้าไม่เติมพลังงาน ก็ยากที่จะเดินไปถึงจุดอพยพ ทอมเลยปรึกษากับเคลลี่ ว่าเขาจะไปหาหอยเอง ส่วนเคลลี่ให้หาฟืนอยู่แถวแถวที่พัก ทอมลงไปงมหาในอ่าวอย่างละเอียด สุดท้ายก็หาหอยมาได้แค่เจ็ด ตัว หลังจากกลับมาถึงแคมป์ ตอนที่เอาหอยออกมา ก็พบว่ามีตัวหนึ่งเป็นแค่เปลือกเปล่า พอเอาที่เหลือไปย่างจนสุก ทอมก็ได้ลิ้มลองรสชาติความสะดอร่อยของหอย จากนั้นก็เจอแต่เปลือกเปล่าอีกสองอันติดกัน เคลลี่ก็เลยบ่นออกมาว่า ถ้าเปลี่ยนคู่หูได้ก็คงจะดี ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ ถึงจะมีคนอยู่ข้างๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่คนเดียวเลย น้ำตาแห่งความน้อยใจไหลพรากออกมา พูดไม่หยุดว่าถ้าคู่หูของตัวเองเป็นลูกผู้ชายตัวจริงก็คงจะดี เวลาล่วงเลยมาถึงคืนที่ ยี่สิบ แคลลี่หิวตอนกลางดึกจนนอนไม่หลับ ทำได้แค่พูดกับกล้องว่า พรุ่งนี้จะมาถึงเร็วๆได้ไหม ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เวลามาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคนเตรียมต้มน้ำในกระบอกไม้ไผ่เพิ่มอีก เอาไว้ดื่มระหว่างเดินทางไปยังจุดช่วยเหลือ แต่ทอมเผลอทำน้ำที่ต้มไว้หก คงต้องต้มใหม่อีกรอบแล้วล่ะ หลังจากเคลลี่ต้มน้ำจนเดือดตอนที่เธอกำลังจะหยิบกระบอกไม้ไผ่ ก็โดนลวกมือ น้ำก็หกอีกครั้ง ทอมนั่งอยู่ข้างๆ ไม่ได้คิดจะช่วยเลยสักนิด ทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันรุนแรงอีกครั้ง ทอมบอกว่าตลอดมาเขาก็เป็นคนทำงานอยู่คนเดียว พอเคลลี่ได้ยินแบบนั้นก็ปรี๊ดแตกทันที คำสบถ fuck you ที่ฝรั่งใช้กันบ่อยๆ เคลลี่ก็โพล่งมันออกมาทันที หลังจากเธอสาดคำพูดระบายอารมณ์ใส่เขาชุดใหญ่ เธอก็ทิ้งทอมไว้แล้วออกเดินทางไปก่อนคนเดียว จากนั้นเขาก็รีบตามเธอไป หลังจากสงบสติอารมณ์ได้หลายชั่วโมง พอทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ท่าทีของทั้งสองก็อ่อนลง เพื่อตามหาแคร่ ทอมเดินตามลำธารขึ้นไป สามสิบสอง กิโลเมตร ตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากจุดอพยพ หกสิบสี่ กิโลเมตร เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดอพยพ พวกเขาต้องเดินผ่านโขดหิน และผ่านป่าที่มีงูเห่าชุกชุม ไปยังที่โล่งริมแม่น้ำ เฮลิคอปเตอร์จะไปช่วยพวกเขาที่นั่น แต่พวกเขามีเวลาจำกัด เฮลิคอปเตอร์บินตอนกลางคืนไม่ได้ ถ้าหากพวกเขาไม่เจอที่จุดนัดช่วยเหลือ เฮลิคอปเตอร์ก็จะบินกลับฐานโดยตรง แต่เดิมก็ยังห่างจากจุดนัดช่วยเหลืออีกไกลมากอยู่แล้ว แต่ทั้งสองคนดันเดินหลงทางไปแล้ว พวกเขาเข้าไปในป่าทึบทางใต้ของที่โล่ง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ตอนนั้นฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้ว สองคนที่ไม่มีทางเลือกอื่น จึงต้องรีบเดินเลียบชายฝั่งไป ถึงแม้เส้นทางนี้จะใกล้กว่า แต่ระดับความอันตรายก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะในน้ำตื้นมีจระเข้ซุ่มอยู่ ทั้งสองคนยอมเสี่ยงอันตรายอย่างมาก เพื่อจะข้ามผ่านช่วงน้ำตื้นนี้ไปให้ได้ เมื่อทั้งสองได้ยินเสียงจระเข้ลงน้ำอย่างชัดเจน ในใจของพวกเขาก็กลัวแทบตาย โชคดีที่เฮลิคอปเตอร์บินค้นหาพวกเขาอยู่แถวนั้นตลอด พอเจอคนทั้งสองเฮลิคอปเตอร์ก็เปลี่ยนทิศทาง เลือกที่จะลงจอดใกล้ๆกับคนทั้งสองทันที ถ้าเฮลิคอปเตอร์ไม่เปลี่ยนจุดลงจอด ก็ไม่รู้ว่าตอนที่ทั้งสองคนข้ามน้ำตื้นไปจะกลายเป็นอาหารของจระเข้หรือเปล่า ทั้งสองคนที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว ดูท่าทางเฉยๆ มาก ไม่เหมือนคู่หูในครั้งก่อนๆ เลย ต่างก็ดีใจฉลองให้กัน ทั้งสองคนที่ไม่ถูกชะตากัน ต่อไปคาดว่าคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ขัดขวางทั้งคู่ที่ได้เงินรางวัลมหาศาล จากการที่แต่ละคนจะไปใช้ชีวิตอย่างสบายๆ สถิติหลังการแข่งขัน ทอมใน ยี่สิบเอ็ด วัน น้ำหนักลดไปทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลกรัม เคลลี่ใน ยี่สิบเอ็ด วัน ลดไปทั้งหมด ห้า กิโล